Let's make some breakfast กันค่ะทุกคน วันนี้มาทำมื้อเช้าง่ายๆกัน แต่ว่าจะเน้นใช้ชาเขียวเป็นหลัก เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างติดชาเขียวอีกแล้ว สูตรเราก็จะมีใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟอง กับโปรตีนแพนเต้รสชาเขียวหนึ่งสกู๊ป บวกกับน้ำผึ้งอีกนิดหน่อย แต่ว่าจะไม่เกินสิบกรัมนะ ตีจนเป็นเนื้อเดียวกันประมาณนี้ วันก่อนเราลองทำดูแล้วอร่อยมาก แต่ว่าถ้าใครไม่มีพิมพ์ใส่ขนมแบบนี้ทำใส่แก้วที่เอาเข้าไมโครเวฟได้ก็ได้เหมือนกัน เอาเข้าไปเวฟประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที เป็นมื้อเช้าแบบรวดเร็ว จริงๆเราทำสองรอบแล้วหน้าตาก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่ารสชาติมันอร่อยมาก มีเพิ่มพวกผลไม้เข้าไป พวกของที่เพิ่มมานี่ปรับได้ตามใจชอบเลยนะ ส่วนตัวเราจะชอบใส่วิปครีมลงไปด้วยนิดนึง เวลากินคู่กันแล้วแบบมันดีมาก กินเพลินๆได้จนหมดจานเลย แล้วเดี๋ยววันนี้จะเอามากินคู่กับชาเขียวฟองนม ก็เหมือนเดิมเลย แพนเต้รสชาเขียวหนึ่งสกู๊ป จากนั้นก็ไปตีฟองนมต่อ ยังคงชอบฟองนมมากเหมือนเดิม บวกกับ top ผงชาเขียวเพิ่มอีกนิดนึง สองเมนูนี้โปรตีน สี่สิบ กรัมขึ้นนะ แล้วถ้าของแพนเต้เนี่ยเราชอบรสชาเขียวที่สุดแล้ว จริงๆคนคงรู้อยู่แล้วว่าแพนเต้เป็นโปรตีนพืช นอกจากที่จะช่วยชีวิตสัตว์แล้ว วัสดุที่เขาใช้ก็ยังเป็นมิตรต่อโลกด้วย ทุกคนก็สามารถช่วยโลกเพิ่มขึ้นเองได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆอย่างการใช้ภาชนะส่วนตัวใส่เครื่องดื่มออกไปข้างนอกเพื่อลดขยะพลาสติก หรือว่าแค่กินแพนเต้ก็ยังได้ แล้วเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของแพนเต้ด้วย ใครที่อยากลองก็ต้องช่วงนี้เลย เพราะว่ามีโปรเดือนเกิดด้วย ไปลองดูได้นะ